สวัสดีครับผมหลังจากฝนตกเมื่อวานเย็นครับผม ตกเยอะครับผม ตกเยอะครับผมให้ดูครับผมดินเปียกเยอะเลยครับผม นี่เลยผม อ้อยก็ดีขึ้นมาอีกเยอะเลยครับผม นี่ครับผมผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศ โดยรวมครับผม นี่ครับผม ตอนแล้งๆเราก็ช่วยหยดไป ประมาณสองสามครั้งครับผม สวยงามมากครับผม พอได้ฝนก็ เหมือนก็จะดีขึ้นมาอีกเยอะเลยครับผม นี่เลยครับผม กำลัง เต็มร่องเลยครับผมสวยงามตามากเลยครับผม สวยงามมากครับผม ผมใช้ปุ๋ยหยดหยดมากับน้ำครับผม แต่ไม่ได้ฉีดครับผมไม่ได้ฉีด ดูครับผมดูเขา หน่อเขาก็เริ่มขึ้นมาเยอะแล้วครับผม นี่เลยครับผมให้ดู ความสวยงามของ อ้อยที่ขึ้นมาใหม่ครับผม ผมใช้ปุ๋ยหยดครับผมปุ๋ย เราจะไปฉีดครับผมแรงๆเราจะไปฉีด เราจะไปฉีดทางใบครับผมเดี๋ยวใบมันไหม้ เราใช้หยดเอาครับผมให้เขากินทางรากครับผม นี่ผมมาดูรอบๆบรรยากาศ ยามเช้าครับผม นี่ผมกำลังโตเลยครับผม กำลังงามเลยครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม